เข้าให้ถูกจังหวะอยากได้ทั้งสองเข้าเข้าท่อนนี้เลยก็ได้อยากได้ทั้งสองเด้อ
ใจมัน
ถึงแล้วแต่บ่มั่นใจ
เออ จะว่ามั่นใจจะจะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
คือถึกแล้วเมื่อกี้นี่นะจะว่ามั่นใจ
สองใจเด้อเอาเดี๋ยวนะ ป้า
สองจิตสองใจ
สองใจ อ่ะ
อยากเก็บไว้ในใจสองคน
นานละ
มีผัวแต่บ่มีผล อยากได้สองคนสิเฮ็ดจั่งใด
อ่า
หนึ่งก็คืออ้าย
ว่ากันสั้นมันต่ำไปอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลบลบหนึ่งก่อน
อยาก
อ่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวก็
อยากได้ ทั้งสอง
อยากได้ทั้งสอง
หนึ่งคืออายผัวคนที่หัก
อ่าเดี๋ยวได้
อยากได้
อย่าให้มันลง
ทั้งสอง หนึ่งคืออ้ายผัวคนที่ฮัก
เอาเอาเอาไม่ได้บัดนี้
เออ
ใจมัน
ได้ อยากได้สองอ่ะ
มีผัวแต่บ่มีผล อยากได้สองคนสิเฮ็ดจั่งใด
ได้
หนึ่งก็คืออ้าย สองคือผัวฮู้อยู่แก่ใจ
ไป
สองคนสองใจ
นานได้แม่นแล้วแม่นใจขี้นี่ละได้
เออได้ได้ เมื่อกี้นี่มันสิได้แล้วเมื่อกี้นะ
วังนึงอะได้อยู่เด้อ
เออ
สองคนสองใจ
เออ
เออนั่นนั่น
ได้แล้ว
เอาไหมไหม
สองคนสอง
เอาตั้งแต่แรกไปเลย
อืม
เอาตั้งแต่แรกเอาเอาไหมเอาไหมอ่ะเอาเอา
เกือบเลยเกือบได้เมื่อกี้นี่นะ
สองคนสองใจ
ไอ้ได้แล้วล่ะแต่บ่มั่นใจซื้อ
เออเพิ่นบ่มั่นใจ
บ่มั่นใจเอาเดี๋ยวถ้าได้แบบนี้เดี๋ยวให้อัดได้ใกล้ใกล้เพลงเพลงเดียวดิ
สอง
สองได้ได้ได้
ของผมบ่ยากดอกกะกะอันเดียวกันนี่แหละ
อ๋ออ๋อ ใกล้ใกล้อันนี้แหละกับบุญผม
แม่น
อ่าได้ได้อ่าได้
เพราะว่าผมสิส่งเลย
ได้ได้เอาได้
เอาใหม่เด้อ
เอาไหมเด้อ สองจิตสองใจเด้อ ไป
สองจิตสองใจ
เนี่ย
อยากเก็บไว้ในใจสองคน มีผัวแต่บ่มีผล อยากได้สองคนสิเฮ็ดจั่งใด หนึ่งก็คืออ้าย สองคือผัวฮู้อยู่แก่ใจ
อืมฟ้าวโพด
บ่ บ่ลองลองตั้งเสียงบ่ถูกตั้งเสียง
ไว้เลยอ่ะ
บ่
ได้คีเอไม่เหนื่อยเดี๋ยวได้เฝ้าได้เดี๋ยว
เออมัน มันได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ที่จริงถ้าน้องเลือกได้เดี๋ยวเบิ่งมือเด้อเดี๋ยวจะบอกจะเฝ้าเขาไปสอง
สองจิตสอง
เดี๋ยวเอาไหมเข้าให้ถึงจังหวะ เดี๋ยวเฝ้าได้ อ้าว
สองจิตสองใจ อยากเก็บไว้ในใจสองคน มีผั วแต่บ่มีผล อยากได้สองคนสิเฮ็ดจั่งใด
ไป
หนึ่งก็คืออ้ายสองคือผัวฮู้อยู่แก่ใจ
ย่อย
ถ้าเลือกอ้ายเป็นผัวอีกคน
ไป
อยากได้ทั้งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปจังหวะอยากได้ทั้งสองเข้าเข้าท่อนนี้เลยก็ได้อยากได้ทั้งสองเนี่ย
ใจมันลำบา
อืม
กคิดหนักเฮาสามค
เออถึกแล้วถึกแล้ว
น อันนั้นก็อ้าย อันนี้ก็ผัวสมองสับสน ถ้าเลือกสองคนผัวน้องก็ต้องเสียใ
เออ
ขึ้นสูงเนี่ยบัด
จ
เตรียม
ไป
สองคนสอง
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
ถึงแล้วจะมั่นใจ
เออ จะว่ามั่นใจจะจะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
คือถึกแล้วเมื่อกี้นี่นะจะว่ามั่นใจเอง
ถ้าเลือกสองคนผัวน้องก็ต้องเสียใจ
เออ
สามคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออได้ถึงถึงแต่ว่าถึงจังหวะ
คำแล้ว
เอาสามคน
อ่า
อันนั้นก็อาย อันนี้ก็ผัวสมองสับสน
ปัน
สองคนสองใจบ่อยากเลือกไผ
บ่อยากเลือกใครอยากได้
อยากได้ ทั้งสองเนี่ย
อ่า
โอเค
เออไว
สองคนสองดาว
เออเลี้ยวพดเลี้ยวพด สองคนสองใจบ่อยากเลือกใครอยากได้ทั้งสองนี่เด้อ
ๆเออเนี่ยเห็นบ่
โอเค